การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้อย่างไร หลังจากนั้นก็จะแบ่งกลุ่มนะครับ ข้างนอกก็จะเป็น หอดูดาว นะครับ ก็จะแบ่งเป็น A เป็น B เพราะอะไร เพราะว่าสถานที่ตรงนี้ไม่สามารถรองรับพวกเราพร้อมๆกันได้แค่นั้นเองนะครับ ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะ มาดูท้องฟ้าจำลองที่โดมก็เข้าไปตรงนี้ อพอทางนี้ดูเสร็จ ก็เปลี่ยนกันอย่างนี้แล้วก็เสร็จนะครับ ก็จะ ได้พาเด็กมาเป็นแหล่งเรียนรู้ตรงนี้นะครับอันนี้เรามาดูนโยบายที่เป็นจุดเน้นนะครับ เน้นๆอยู่สี่เรื่อง นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรามาดู พื้นที่ของเราเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า โรงเอกชนสิบโรงเนี่ย ผู้บริหารเราพยายามจะสอบให้มันครบก็สอบได้แค่เจ็ด <laughs> สอบได้แค่เจ็ดเราก็มีผู้บริหารยังไม่ครบนะครับ ครูวันนี้ มี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ท่านนะครับ นักเรียนของเราในปีที่ผ่านมาเนี่ย สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คน ทำยังไงทุกคนจะ มีคุณภาพเป็นเยาวชนที่ดีนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ จุดเน้นแรกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด บนพื้นฐานที่ผมพูดแล้วพูดอีกว่าคนเราถ้าอ่านหนังสือไม่ออกมันเรียนวิชาอื่นไม่ได้นะครับ ดังนั้น เรามาดูนะครับ นักเรียนที่ อ่านไม่ออก เรามีอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมานะครับป สอง ถึงป หก ป หนึ่ง ยังไม่นับ เพราะเพิ่งเพิ่งเพิ่ง จับ จับอ่านนะครับ อ่านไม่คล่องเนี่ย แปลไม่ได้ นะครับ ถามตอบไม่ถูกนะครับ อ่านไม่คล่อง ยังมีอยู่ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เราจะทำอย่างไร ผมก็จะไปเร็วๆนะครับ ท่านจะได้รีบไปดูดาวนะครับ ทางเขตพื้นที่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ปีการศึกษานี้เราจะทำโครงการ พัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย นะครับ เราจะเน้นเลยให้นักเรียนทุกคนอ่านออก ทุกคนอ่านแล้วรู้เรื่อง อ่านแล้วสามารถสื่อสารได้ เราจะมีการคัดกรองการอ่านนะครับ มีโครงการต่างๆมากมาย และที่สำคัญเราจะส่งเสริมการอ่าน การเขียนโดยการใช้สื่อ ซี เอ ไอ ห้องเรียนสามมิติ อันนี้ยังไม่เกิด แต่กำลังจะเกิด นะครับ เพราะวันนี้ท่านจำรถโมบายของเราได้ไหม ที่สมัย ไปเรียนคอมพิวเตอร์ใหม่ๆ วันนี้ผมเอาของลงแล้ว ก็จะเอารถ จากอบจ.
เอาของเก่าเรียน ได้สนใจในเรื่องของการรักการอ่านนี่ก็จะไปปล่อยไว้ที่โรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ที่จะไปปล่อยไว้ที่โรงเรียนขนาดตรงนั้นนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขาเรียนรู้ห้องสมุดมีชีวิตแล้วเขาสามารถสืบค้นได้อันนี้ก็เป็น กลยุทธ์หนึ่ง นอกจากที่ท่านจะเรียนสอนในห้องเรียนอยู่แล้วนะครับอันนี้เราคิดว่าอย่างนั้นนะครับ วันนี้เราต้องยอมรับว่า บี บี แอล ช่วยให้นักเรียนอ่านออก เขาวิจัยมาแล้วป หนึ่ง อ่านอ่านได้แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเน้นตรงนี้ อีกเรื่องหนึ่งผมคงจะไม่อ่านทุกข้อเพราะแจกให้ท่านแล้วผมจะพูดเรื่องหนักๆที่เป็นที่มาที่ไปนะครับของการว่าถ้าให้นักเรียนอ่านออกต้องทำยังไงบ้าง นะครับ ต่อไปนะครับ โรงเรียนจะต้องทำอย่างไรเพราะกลับไปนี้นะครับอย่างน้อยก็ปีการศึกษาหน้าท่านต้องมีการประชุมอยู่แล้วนะครับให้ท่านประชุมแล้วก็สร้างความเข้าใจในแนวทาง ให้ท่านกำหนดขึ้นมาเองว่าท่านจะพาเด็กอ่านออกเขียนได้อย่างไร นะครับให้ท่านประชุมอ่านไม่ออกกี่คน ผมโดนถามเมื่อวันก่อนผมเล่าให้พี่น้องฟังเมื่อเช้า นะครับอดีตรองเลขา ท่านถาม ท่านผอ.พระธาตุเรียนก็ตอบไม่ได้ <laughs> ผมก็ตอบไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าใครเห็นมาขอเรื่อยใบอนุญาตประกอบวิชาชีพใครหมดแล้วใครยังไม่ได้ต่ออ่านไม่ออกกี่คน อาจจะพอตอบได้ชื่ออะไรอาจจะลังเลเล็กน้อยวิธีเสี่ยมสอนเขาเลยใช้คำว่าเสี่ยมสอนให้เขาขยันเสี่ยมคือทำให้แหลมคม ไม่ใช่พาไปในทางที่ไม่ดีนะครับสอนเขานะครับผมเชื่อว่าไม่พ้นฝีมือพวกเรานะครับ สอนซ่อมเสริม จัดหานวัตกรรมอันนี้ จัดค่ายภาษาไทย ที่สำคัญคือสมเด็จภาษาไทยคงจะกลับมา สู่การแจกลูกสอนแบบ